สวัสดีครับวัยรุ่น Minecraft วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม Sunlight Channel นะครับเฮ้ยพอและขนลุกนะฮะโอเควันนี้นะครับมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราอ่าทุบพุ่มไม้แห้งที่ตายไปแล้วนะฮะและจะได้ของที่ โอ พี นะครับหรือแปลเป็นไทยก็อ่าได้ของที่โคตรโหดโคตรโกงโคตรอันตรายโคตรตึงจะโคตรเยอะไปไหนนะฮะ <laughs> นะครับโอเคและผมจะสามารถจบเกม Minecraft ได้หรือไม่ต้องไปรับชมกันแล้วนะฮะ Ready one two three let's go โอเคนะครับทุกผู้ชมฮะตอนนี้นะครับเราก็เกิดกันในไบโอมทะเลทรายเลยนะฮะแล้วแถมข้างหน้าก็ยังมีหมู่บ้านด้วยนะฮะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรโชคดีเลยนะฮะแน่นอนนะครับว่ารอบตัวผมเนี่ยรายล้อมไปด้วยพุ่มไม้ที่ตายไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นรออะไรล่ะครับไปลุยกันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ของอะไรกันนะฮะไปปึ๊บโอ้ my gosh ไหนดูของชุดแรกดีได้ไหมอ่าได้บล็อกเพชรมานะฮะเอามาทำไมเนี่ยโอ้โห Netherite ingot เอามาทำไมเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะโอ้โหโอ้อันนี้อันนี้ดีนะครับแต่ว่าได้มาชิ้นเดียวถามว่ามันสมดุลไหมผมว่าเอาจริงๆต่อให้ได้ชิ้นหนึ่งก็มันก็โกงอยู่ดีอ่ะทุกคนมันได้มาง่ายดายเกินอ่ะโอ้โห รองเท้านะฮะเอ่อโอเค enchant ถือว่าถามว่าโกงไหมก็ก็ไม่เวอร์อ่ะแต่ก็แต่มันก็โกงอยู่ดีอ่ะเออเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะที่ผมบอกอ่ะเออมันก็โกงอยู่ดีแหละครับเออแต่แต่มันไม่เวอร์แบบ enchant หกสิบเก้าเอออันอันอันนั้นคือแบบไม่ไหว <laughs> อันนั้นไม่ไหวแล้วอันนั้นแบบมันโกงเกินไปอ่ะอู้ sharpness สี่อู้ได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่บล็อก netherite โอเคบล็อกทองบล็อกทองได้ R อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ R ครับ Ender Pearl ฮะพูดผิดได้ Ender Pearl มาหนึ่งลูกนะฮะก็โอเคอยู่นะอันนี้คือของเซตแรกนะไปต่อฮะฮึบ ฮึบโอเค อ่าอู้ได้ปีก elytra โอเคครับในคลิปนี้นะเรามี Unbreaking สาม แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าปีกจะพังนะเอ๊ะแต่เอาจริงไหมต่อให้ไม่มีก็ไม่กลัวอยู่ดีนะเพราะมันได้ไม่จำกัดไงเออนะครับโอเค projectile อ่าป้องกันพวกอ่าพวกลูกธนูอะไรอย่างงี้สี่ถามว่าโอเคไหมก็ก็โอเคนะครับมี Unbreaking ด้วยนะฮะโอเคแต่ถามว่าเรามีสองอันเอามาทำไมก็ทิ้งไปดิขวานอู้ enchant ดีเลยนะฮะแต่จะดีกว่านี้ถ้าเป็นถ้าเป็นระดับห้านะแต่สี่ก็แต่ผมแต่ผมว่าสี่มันก็มันก็โกงแล้วนะ <laughs> ว่าสี่มันก็ดีแล้วนะโอเคไปเราก็ทุบต่อไปนะครับปึ๊บ โอ้ เป็นอะไรวะเนี่ยเวลา advancement ขึ้นนะครับผมจะชอบโอ้ <laughs> จะรู้อะนะครับโอเคตอนนี้เราบินได้แล้วมั่วก็โว้โกงเลยอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะอ่าธนูวู้ power โอ้ถ้ามันจะโกงกว่านี้นะถ้ามันเป็น power ห้านะเอ่อเท่าที่สังเกตนะไอ อัตราการ drop ของเนี่ยมันจะ drop แบบแนวแนวเนี้ยนะครับมันมันแบบประมาณเนี้ยเออแบบ pattern อะไรเงี้ยเออมันมันกำหนดมาแบบนี้นะอู้ดาบ ดาบอะไรอ่ะโอ้ Bane of Arthropods เอามาทำไมอ่ะผมผมจะฆ่ามังกรไม่ได้ฆ่ากับพวกเอ่อแมงมุมอะไรแบบนี้เนอะโอ้โห มันจะมีคำว่าโอ้โหทุกคลิปเลยใช่ไหม โอเคโอเคอู้ได้เหล็กมาแล้วฮะตอนนี้นะครับเหลืออย่างเดียวก็คือเราต้องไป Nether นะครับเพื่อต้องการที่จะหาแท่ง blaze นะครับแล้วก็มาทำเป็น Eye of Ender บึ้มบึ้มนะฮะเอ๊ะไหนเรามาลองดูกับเจ้าพุ่มไม้ที่ตายไปแล้วบนกระถางหน่อยสิว่ามันจะได้หรือไม่ฮะปึ๊บโอ้ไม่ได้ได้ฮะทุกคนใช่ครับไม่ได้มันต้องอยู่บนพื้นนะชึบอืม โอเคฮะได้มากี่ลูกอะสองลูกนะถามว่ามันโกงไหมมันก็ไม่เวอร์เหมือนคลิปก่อนๆน่ะเออคลิปก่อนๆแม่งโอ้โหไม่ไหวฮะคลิปก่อนๆนี่หนักจัดเลยฮะ Enchant หกสิบเก้าฮะโอ้โห one shot เลยก็ว่าได้นะตอนนี้เราต้องการปั๊มอ่าแอปเปิลเยอะๆฮะ Enchant แอปเปิลแอปเปิลทองอะไรแบบนี้ฮะปั๊มบึ้มบึ้มบึ้มบั้มสลัมโบเลยฮะโอเคเอ่อพลั่วสองกองพอละมั้งโอ้โหตอนนี้ของเต็มแล้วนะโอ้ใช่ผมเพิ่งสังเกตทุกคนใน Data Pack ตัวนี้ไม่ drop obsidian นะฮะใช่มันไม่ drop obsidian เลยดูดิเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยผมทุบมาหลายกองแล้วนะมันไม่มี obsidian อยู่ในนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องไปตามหาเองกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะโอเคดูดิไม่มี obsidian เลยไฟแช็กไม่มีอะไรไม่มีครับเพราะฉะนั้นโอ้การที่จะไป Nether นั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมาแล้วใช่เราต้องไปตามหาเองแล้วฮะตอนนี้ฮะโอเคเราต้องลงถ้ำฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าของในตอนนี้เรามีมากพอแล้วนะ
A few minutes later.
อู้แต่แต่ เอฟ พี เอส drop ว่ะโอ้ my god ทุกคนโอเคเรามาดูข้างล่างนี้กันนะฮะว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะโอ้ย โอ้โหเยอะยังวะโอ้ my god โอ้โอ้ โอ้ โอ้ my god มาจากไหนวะเนี่ยโอ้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 โอเคฮะเราเจอฝูงซอมบี้เซตหย่อเข้าไปแล้วฮะโอ้โคตรโหดร้ายฮะเฮ้ยข้างล่างมีอีกเหรออู้สวยดิอุ้ยพอยังไงก็พอฮะคุณผู้ชมฮะ พอแน่นอนนะฮะสำหรับตรงนี้พอพอ เฮ้ยมาตกเลยข้างล่างโอ้ไม่ใช่ของผมเต็มเก้าแล้วอีกบล็อกเดียวอีกบล็อกเดียว อีกบล็อกเดียวเท่านั้น เอ้ยครบแล้วทุกคนโอเค ready one two three let's go โอเคนะครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาใน Nether แล้วนะโอเคอ่าเผื่อใครสงสัยนะว่าไอ้คำว่าอะไรนะ ready one two three let's go มาจากไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะอ่าคืองี้ทุกคน คือตอนตอนที่ผมไม่ได้ทำช่องอ่ะผมไปเล่นเกมไอ้นี่เว้ย Valorant ใช่ไหมอันนี้อันนี้แบบเล่าสู่ฟังเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่มันคือ Bastion นู้ทำไม เอฟ พี เอส มันร่วงอย่างเงี้ยร่วงเยอะจัดเลยอะ <laughs> โอเคอ่าอ่าเล่าต่อเล่าต่อโอเคคือช่วงที่ผมไม่ได้ทำช่องใช่ป่ะแบบเลิกไปแล้วอ่ะผมไปเล่น Valorant เว้ยแล้วคือ Valorant อ่ะมันเป็นมันเป็นเกมที่แบบมันต้องสื่อสารใช่ป่ะเออมันต้องแบบ communicate อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบว่าเวลาจะเข้า site อย่างเงี้ยอ่าผมเล่นสแกนใช่ป่ะผมเล่น Initiator ใช่ป่ะผมก็จะให้สัญญาณคนในทีมเว้ยเออว่าแบบเออจะเข้านะแบบเออสแกนก่อนอะไรอย่างเงี้ยสแกนเช็คมุมใช่ป่ะ สแกนเช็คมุมแล้วแล้วแล้วค่อยให้แบบ duelist เข้าอะไรเงี้ยเออ นั่นแหละผมก็จะชอบพูดว่า ready one two three let's go เป็นการให้สัญญาณไงคือแบบคนในทีมมันก็คงคิดแบบไอ้นี่มันปั่นหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเออนะครับใช่ผมปั่นแต่แบบเออแต่มันก็ดีกว่าแบบแต่มันก็ดีกว่าไม่พูดเลยเลยอะอะไรเงี้ยดีกว่าเงียบอะไรอย่างงี้ผมก็เลยแบบปั่นๆไปฮะ <laughs> ready one two three let's go ให้สัญญาณเพื่อนไงเออสแกนปุ๊บก็ให้ duelist เข้าอะไรเงี้ยเออ นั่นแหละครับเว้ยเจอแล้วเจอแล้วสวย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 ครับสวยสวยเย้ มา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 โอเคฮะเราเจอ Nether Fortress แล้วนะเอ๊ะแต่แปลกใจว่าทำไมคลิปเนี้ยทำไม เอฟ พี เอส มาถึง drop ผมไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอีกแล้ว <laughs> โอเคโอเคมามาเรามาหา blaze กันดีกว่าอยู่ไหนเฮ้ยเจ้า ghast สวัสดีมาดิ เฮ้ย อุ้ยนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอาดิ อะไรอะอะไรบอยแบนด์บอยแบนด์บอยแบนด์เหรอบอยแบนด์เหรอ drop ปะเนี่ยอู้ไม่ drop ตักแท่งเลยโอ้ไม่ drop หรอหืมหืม ไม่ drop ใช่ไหมอู้ drop แล้วฮะ drop แล้วฮะโอเคเราจะต่อบล็อกไม้ไปเลยนะฮะโอเคต่อมั่วๆฮะพอดีรีบ ปัดดี โอเค หกแท่งแล้วหกแท่งแล้ว เออเจ็ดแท่งสวยอีกสามแท่งเท่านั้นครับผมโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้อ่าแท่ง blaze มาครบสิบแท่งแล้วฮะเดี๋ยวเรา craft เลยนะโอเค เราจะมีทั้งหมดสิบสี่ลูกสิบสี่ลูกพอหรอผมว่าไม่น่าพอนะโอเคแต่ตอนนี้นะครับปัญหาของเราคือเราจะกลับโลกยังไงนะเพราะว่าเราไม่ได้เอา obsidian มาเผื่อเลยนะครับแย่แล้วเราต้องบินกลับเท่านั้นนะครับเอ๊ะเรามาจากทางไหนอะตายแล้วโอ้โหอันนี้คือปัญหาระดับชาติแล้วทุกคนเรามาจากทางไหนอะโอ้ my god มาจากเราต้องบินหาโอ้โหทุกคนผมก็ไม่ได้จดพิกัดประตูด้วยนะอันนี้คืองานหยาบมากๆแล้วนี่โอเคทุกคนผมว่านะเราอย่าทำเรื่องให้มันยุ่งยากเลยผมว่าเราต้องทำการฮาราคีรีตัวเองนะฮะเพื่อกลับโลกมนุษย์ของเรานะฮะ <laughs> โอ้ my god โอ้ my god โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องโอเคฮะตอนนี้โลกกลับมา <laughs> เรากลับมาโลกปกติแล้วนะฮะตอนนี้คือแบบโอ้ยผมก็ลืมนะผมก็ลืมเผื่อเลยอ่ะโอ้โห my god คือโอ้โหรั่วทั้งคลิปเลยนะฮะ <laughs> คือ พิกัดผมก็ไม่ได้จดไว้ <laughs> พิกัดอ่ะพิกัดประตูผมก็ไม่ได้จดไว้เออผมก็ลืมแบบเออว่ะปกติเรากลับยังไงเราก็ลืมคิดตรงนี้โอ้เราไม่ได้เอา obsidian ไปเผื่อ <laughs> เราขุดไปแค่สิบบล็อกจริงๆอ่ะต้องเอาไปยี่สิบโอ้โอเคไม่เป็นไรฮะพลาดไปแล้วพลาดแล้วก็จำไว้แล้วกันโอเคโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปหา stone เราจะไปหา stronghold กันนะครับคุณ My God คลิปนี้เนี่ยแบบอะไรวะเนี่ยรั่วรั่วโอ้โหรั่วไปหาเลยฮะ โอเคมาอยู่ด้านขวาของเราฮะ เออไปไปต่อไปต่อ
Five hours later.
เฮ้ยเหมือนจะเจอแล้วทุกคนอยู่ใกล้ๆตรงนี้ใช่หรือเปล่าไหนขอลอง test อีกทีสิอาจจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับ stronghold นะเพราะว่าผมปาไปทางไหนมันก็ไม่ไปแล้วดูดิฮึบ เห็นปะ ผมว่าใช่ครับเราไม่ต้องคิดเยอะนะอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยยุ่งอะไรเนี่ยอ่าได้ได้ได้นี่แน่โอเคเราต้องหาอะไรอุดแล้วเอาบล็อกเอาบล็อกเพชรอุดไปด้วยความที่ว่าเรารวยฮะเราเราเป็นเราเป็นคนเทพนะฮะ <laughs> เราเป็นคนเทพ แฮกเกอร์พระเจ้า ขนกาโอ้ยคิดถึงคอนเทนต์นี้เหลือเกินนะคอนเทนต์ในตำนานนะใช่ปะเนี่ย ใช่ทุกคนใช่ผมระแวงแล้วผมผมมั่วหรือเปล่าโอเคใช่ครับมันถูกต้องแล้วมันถูกต้องแล้วโอเคในสุดเราก็เจอ stronghold แล้วนะฮะโอ้ my god กว่าจะเจอนะฮะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอเคเรามาตามหาประตูมิติกันเลยนะฮะ แล้วทางนี้ล่ะมัน generate แปลกมากเลยคลิปเนี้ยอู้เจอแล้วโอ้ my god กว่าจะเจอโอเคโอเค โอ้แทบลากเลือดเลยนะฮะในคลิปนี้เออโอเคทุบเลยฮะ ไปโอเคฮะเหมือนเดิมฮะ ready one two three let's go โอเคมามามาดูไปเลยฮะโอเค เอ่ออันนี้ไหนมา ไปครับทุกคนลุย เอาแค่นี้ เอ้ยคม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  คมคม เฮ้ยไม่โดน คมคม โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนเออโดนแล้วเว้ยโอ้นิดเดียวอะไรวะเนี่ย นี่อ่ะเรียบร้อยมา บึ้ม คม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  โดนไหมโอ้โหไม่โดนนิดเดียว เออ เอออย่างคมช็อตนี้เหลือสองเสาเหลือสองเสา มาเหลือสองเสาฮะ เออ โอเค มามามาโอเคฮะตอนนี้เสาก็พังหมดแล้วนะมาครับมามาลงมาเลยฮะเชิญครับพี่เชิญครับพี่มาเดี๋ยวเวลาชำแหละหัว ทางไหนทางไหน ทางไหน ตีแน่ตีแน่ตีแน่เอ้ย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 วู้ มาดิ ตีแน่ แรงอยู่ธนูอะ power สี่เลยนะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยไปไหนไปไหน อู้ไม่โดน ยิงไม่โดนเลยอ่ะ เออ อุ้ยคมอยู่ช็อตนี้ มันบินเร็วอะ ยิงไม่ทัน โอ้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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาเดมาเด มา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  ได้เวลา ชำแหละหัว นี่แน่นี่นี่ไงนี่ไงตายตาย มันชอบสะบัดออกอ่ะโอ้ย ตายยากตายเย็นเหลือเกิน ตายยากตายเย็น ตายยากตายเย็นหรอ ชอบสะบัดออกอ่ะโอ้โหขอฟันให้ได้มากกว่านี้ไม่ได้หรอ ไม่เข้าใจ นี่ไง ดัก บินสูงว่ะ ฮึบ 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 ไม่โดน ไหนทางไหน อุ้ย ได้ได้ได้ดีได้ดี ได้ดีได้ดี โอ้มันไม่ให้ผมฟัน ไม่ให้ฟันใช่ไหม ไม่ให้ฟันไม่ให้ฟันหรอ โอ้ยกว่าจะจบ My God โอเคฮะในที่สุดแล้วฆ่ามังกรได้ทีโอ้ยแทบลากเลือดเลยคลิปนี้นะฮะโอ้ยเหงื่อแตกนะครับผมนั่งอัดคลิปอยู่เหงื่อเหงื่อเต็มเลยฮะไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้โอเคโอ้ยกว่าจะจบได้ฮะแล้วลูกธนูผมก็เอาไปยิงเล่นจนหมดเลยนะฮะน่าจะกองนึงแหละประมาณกองนึงอ่ะหมดไปแล้วฮะโอเค ไปฮะเรามาทำอนุสาวรีย์กันเลยนะฮะ มาฮะฮึบอยู่ไหน ใครอยู่ไหนโอเคตรงนี้มาเก็บเลยฮะ โอ้เหงื่อแตกไม่กอดโอเค
มาฮะเอ้ยโอเคเราได้อนุสาวรีย์ไข่มังกรแล้วนะมาเราจะมาทำอนุสาวรีย์ไข่มังกรก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำอนุสาวรีย์ beacon กันต่อฮะโอเคฮะเอาบล็อก netherite แล้วกันคลิปนี้ชึบนี่ฮะหนึ่งสองสามสี่แล้วไข่มังกรฮะลักษณะนี้นะว้าโคตรเท่ฮะเอาท็อตมาดิเอาท็อตมาเพิ่มหน่อยฮะเออเอาสักสองอันไปเลยสองอันนี้เอาเลยสามอันโอเคโอ้ยเหงื่อเต็มหน้าแล้วตอนนี้มาฮะวางชึบชึบไอ้โคตรเท่โคตรเท่ฮะโอเคเรามาต่อด้วยอนุสาวรีย์ beacon นะมีตั้งเจ็ดอันนะมาเอา สามชั้นพอละ ชึบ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  เอาสามชั้นอะ ไม่ใช่บล็อกนะหมูอะหมูอะหมูสามชั้นอะไรครับเนี่ยโอเคฮะปึ๊บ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  บล็อกหมดเหรอโอเคเอาบล็อกเพชรต่อได้วะเออบล็อกเพชรต่อไปเลยนี่นะฮะจึ๊บจึ๊บจึ๊บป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 ึ๊บโอเคอ่ามาวางเลยฮะ
เออโคตรเท่โอ้โคตรเท่เลยอ่ะ โอเคฮะเรียบร้อยฮะอนุสาวรีย์ไข่มังกรแล้วก็อนุสาวรีย์ beacon ของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค อ่ะ โอเคครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้ยเหงื่อเต็มเหงื่อเต็มมือเลยฮะขอตัวไปเช็ดเหงื่อก่อนนะฮะ <laughs> ไปละเจอกัน